ละครสั้นบ้านสุขใจ สนับสนุนโดย ทีโพเบบี้
คุณผมว่าตัวนี้นะดูน่ารักดีอ่ะสมวัยเขาดีไหม
อืมดีเหมือนกันนะคะยังไม่เคยใส่เลยแต่มันยับไปหน่อยอ่ะสงสัยเดี๋ยวต้องเอาไปรีด
เอ้ยไม่เป็นไรเรื่องรีดผ้าเดี๋ยวผมทำให้ผมว่าคุณเนี่ยรีบเอาลูกอ่ะไปฝากคุณยายอาบน้ำดีกว่าเรื่องรีดผ้าแค่นี้ไม่ต้องห่วง
หืม ทำได้แน่นะ
เอาหน้าจะได้ไม่เสียเวลาด้วยไงคะ
ดีเหมือนกันค่ะเดี๋ยวบัวจะได้ไปล้างขวดนมให้เขาห่อช้าเพื่อนบ่นแย่เลย
อืม
ไป
นะรีดผ้าลูก สบายสบาย
เรียบร้อยไปแต่งตัวให้เข้าหอดีกว่า
ใครโทรมาแต่เช้าเนี่ย ยังไม่เสร็จเลย ฮัลโหล
อ๋อพี่ทีเหรอครับครับครับคุยได้ครับพี่ใช่ครับผม ไม่นะครับพี่ผมว่างานนี้เราก็คงไม่น่าพลาดนะครับอืมไม่นะครับ ไม่ไม่นะครับ ไม่ครับไม่คือ
พี่ทีครับเดี๋ยวผมโทรกลับครับพี่แค่นี้ก่อนนะครับพี่โอ้โอ้ โอ้ย โอ้อาบน้ำเสร็จเร็วจังเลยโอเค
พ่อแหละทำไมรีดเสร็จไวจัง
เพราะว่าเปลี่ยนใจอะค่ะ
เอ้าทำไมล่ะคะ
เอาเอาตัวนี้ดีกว่าเพราะว่ามันสวยกว่า
อย่าเลยตัวเมื่อกี้พ่ออุตส่าห์รีดให้เสียน้ำใจแย่
เออตัวนี้ดีกว่านะแต่งเลยดีกว่าแต่งตัวเลยนะคะ
เนี่ย วันนี้ดีผิดปกติมีอะไรหรือเปล่าเนี่ย
เปล่า จะไปมีอะไรล่ะโอ้โหเป็นไงเป็นไงพ่อบอกแล้วเที่ยวให้สนุกนะสองคนแม่ลูกชัวร์ค่ะชัวร์ค่ะบ๊ายบา
อืม พอได้อยู่ ดูบ้านดีๆนะคะ อ่ะบ๊ายบาย
ย อืม โอ้